ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย ขอโอกาสพระอาจารย์วัฒนาชัยแล้วก็เพื่อนสาธรรมิก เจริญในธรรมแม่ชีแล้วก็ญาติโยมผู้ ใฝ่ในธรรม เดี๋ยวเช้านี้ก็จะเอา พระสูตร มีอยู่พระสูตรหนึ่งก็ ถ้าดูถ้อยคำ ตามอักษรตามพยัญชนะเนี่ยดูแล้วเหมือนกับว่า เข้าใจไม่ยาก นะ แต่ทีนี้แต่ความเป็นจริงอาจจะ ยากและก็ ทำไม่ได้ตามพระสูตรพระสูตรนี้ก็คือพระสูตรพระพาหิยะ อันนี้หลวงพ่อก็จะพูดตามที่ คือไม่ได้จำได้ทุก อักษรนะแต่ว่าโดยภาพรวมก็คือว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยได้โปรดแล้วก็ ชี้ธรรมบอกธรรมให้กับพระพาหิยะ บอกว่า พระพาหิยะ นะเมื่อเห็น ก็ให้สักแต่ว่าเห็น เมื่อได้ยินก็ให้สักแต่ว่าได้ยิน นะ เมื่อทราบ ก็สักแต่ว่าทราบ เมื่อรู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง คราวใดก็ตามหมายถึงว่าในกาลเวลาใดก็ตามนะถ้าสักแต่ว่า เห็นสักแต่ว่าได้ยินนะสักแต่ว่าทราบสักแต่ว่ารู้แจ้ง ตัวเธอก็จะไม่มีในโลกนี้ โลกหน้าและก็ระหว่างโลกทั้งสอง อันนี้คือพระสูตร นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเห็น การได้ยินการทราบ แล้วก็การที่รู้อะไรมามากมาย อันเนี้ยในชีวิตจริงอ่ะมันก็มีอยู่แล้ว นะ แต่ ด้วยความหลงผิด ด้วยมิจฉาทิฏฐิ ด้วยอุปาทานนะ ไปหลงยึดถือว่าเรา เป็นผู้ได้ยิน เราเป็นผู้เห็น เราเป็นผู้ทราบ เราเป็นผู้รู้แจ้ง อันเนี้ย หลงเป็นความหลง ทั้งที่ความจริงก็สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าทราบสักแต่รู้แจ้ง เช้านี้หลวงพ่อก็จะ เอาประเด็นเดียวคือ เห็นสักแต่ว่าเห็น นะ เน้นกันตรงนี้อย่างเดียว นะ ปัจจุบันนี้ ตอนนี้ มองไปข้างหน้าสิ ก็จะมีสิ่งถูกเห็นมากมาย หลวงพ่อก็จะยกให้เห็นตามโยมต้องลืมตาถ้าไม่งั้นจะไม่เห็นตามสิ่งที่หลวงพ่อพูด แล้วก็งดการ กระทำ งดการยกมือคือให้ฟังแล้วก็พิจารณาตามอย่างเดียว หลวงพ่อจะยกตัวอย่างขึ้นมาว่ามองไปที่ต้นเสาสิ ในศาลานี้ นะมีต้นเสามากมาย นะ เต็มไปหมดเลยนะ ที่อยู่ด้านหน้าเห็นได้ด้านซ้ายก็มีต้นเสาด้านขวาก็มีต้นเสานะ แค่นี้ไม่พอก็มีวัตถุอื่นๆไม่ว่าจะเป็น หลอดไฟ พัดลม หลังคา นะพื้นกระดาน รวมถึงความว่างที่เราเรียกแบบสมมติที่เรียกว่ามันว่างคือ เนี่ยไม่มีอะไรเลยเงี้ยอย่างนี้เรียกว่ามันว่าง นะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งถูกเห็นทั้งหมดเลย นะ แล้วก็มองอะไรไปนะมองไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้คำตอบเลยว่าโอ้ มากมายเต็มไปหมดเลยเป็นสิ่งถูกเห็น ตรงเนี้ย สิ่งถูกเห็นเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ปรากฏนะเป็นสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ นะมีจริงๆคือมีให้เห็น ทีนี้การเห็น ก็มีจริงๆไม่มีใครปฏิเสธว่าตอนนี้ไม่เห็น นะมีเห็นจริงๆสิ่งถูกเห็นก็มีการเห็นก็มี แต่ที่ผ่านมา มันเป็นว่าเราเห็นซินี่มันไม่สักแต่เห็น นะ ทั้งที่ สมมติว่าเราจะบอกว่าเอ๊ะสิ่งที่มีทั้งหมดเนี้ย เราไม่เห็นก็ได้เราทำเป็นไม่เห็นโยมลองทำดูนะ โยมลืมตาเข้าไว้ แล้วก็มองไปที่พื้นกระดานก็ได้ นะตอนนี้คือมันเห็นนะปรากฏคือมีพื้นกระดานแล้วก็เห็นจริงๆ แล้วก็สั่งสิบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เต็มที่เลยเต็มพิกัดเลยไม่ให้เห็น ทำได้ไหม <laughs> ใครทำได้มั่ง ไม่มีหรอก เพราะว่าการเห็นเนี่ยมันเป็นสภาพธรรมะที่มีอยู่จริง นะการเห็นเนี่ย มันเป็นสภาพธรรมะนะ ที่มีอยู่จริงซึ่ง มันมีมาแล้วมีมาแล้วพร้อมกับลูกตาแหละถ้าว่านะลูกตาตาไม่เสียตาไม่บอดอะไรผ่านตาขึ้นมามันก็เกิดการเห็นขึ้นมา การเห็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่ามันเห็นเองมันเห็นโดยสภาพธรรมะ มันไม่ใช่เราเห็น นะ ถ้าเราเห็นแสดงว่าเราก็ต้องสั่งบังคับการเห็นได้บอกว่าอย่าเห็นนะอย่าเห็นนะ สั่งก็ไปสั่งก็ไปอย่าเห็นนะมันก็ยังเห็นแจ้งอยู่นั่นแหละ เนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะการเห็นเนี่ย มันก็ที่จะพอจะเข้าใจได้ไม่ยากว่า เห็นก็คือสักแต่เห็นมันไม่ใช่เราเห็น ทีนี้ภาคปฏิบัติเนี่ย สมมติเราจะ วันวันหนึ่งค่อยว่าเอาฝึกกันทั้งวันเลยก็ได้มาฝึกเรื่องการเห็นนี่แหละ ก็มองอะไรไป นะ มันก็มีสิ่งถูกเห็น มองไปเรื่อยมันมีแต่สิ่งถูกเห็น นะตรงเนี้ยแล้วก็ซ้อมซ้อมซ้อมเพื่อให้เกิดปัญญาในเรื่องของการ เข้าใจเรื่องของการเห็น เนี่ย ก็การเห็นมันก็ได้มีแค่เฉพาะปัจจุบันเท่านั้นปัจจุบันคือขณะนี้ เดี๋ยวนี้ นะ อดีตที่เคยเห็นไปแล้วก็ไม่มีให้เห็นแล้ว อนาคต ที่อยู่ข้างหน้าก็ไม่อาจจะเห็นได้เพราะมันยังไม่ปรากฏอะไรให้เห็น อดีต ไม่มีอนาคตไม่มีที่มีการเห็นได้ก็คือ ปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ นี่เป็นธรรมะแบบสบายสบาย นะ ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องจ้องเลย ลืมตาปั๊บเห็นเลย ลืมตาปั๊บเห็นเลย นี่คือความเป็นจริงของชีวิตประจำวันความเป็นจริงของธรรมชาติ นะ แล้วลองดูสิสิ่งถูกเห็นเนี่ยพื้นกระดานเนี่ยอันนี้เข้าใจง่ายอยู่แล้วว่าไม่ใช่เรา พื้นกระดานไม่ใช่เราต้นเสา ก็ไม่ใช่เรา นะหลอดไฟก็ไม่ใช่เราหลังคา ก็ไม่ใช่เรา อะไรก็ตามที่อยู่ ภายนอกตัวทั้งหมด มันไม่ใช่เราอยู่แล้ว ตรงเนี้ยไม่ต้องเรียนไม่ต้องศึกษาว่ามันเป็นเราหรือมันไม่ใช่เราเพราะว่า มันเข้าใจถูกมาตั้งแต่เริ่มเกิดแล้วว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ยไม่เคยเป็นเราเลยแล้วก็ไม่ใช่เรา นะ แต่มันปัญหานี่ไอ้ตัวผู้เห็นนะ ตัวผู้เห็นเนี่ยซึ่งไม่เคยย้อนกลับมาเลยว่าเวลาเห็นอะไรเนี่ย นะ มันต้องมีผู้เห็นแน่นอน ผู้เห็นแน่นอนถ้าไม่มีผู้เห็นแล้วจะเห็นได้ยังไงนะทีนี้ด้วยความหลงผิด นะสำคัญผิด เป็นมิจฉาทิฏฐิไปเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนเห็น เนี่ย ก่อนหน้าที่หลวงพ่อจะพูดเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเห็นเนี่ยพอถามว่าเคยเห็นคำตอบเดียวเท่านั้นคือเรา เป็นคนเห็น แหมใครจะถามได้ว่าใครเป็นคนเห็นก็เราอยู่คนเดียวเราก็ต้องเห็นเอง คำตอบคือมันตอบแบบความหลงผิดแต่ก็ไม่รู้ว่าหลง นะเพราะว่าเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นอวิชชาคือ ไม่รู้ความจริง ว่า ความจริงอ่ะมันมีแต่การเห็นไม่ใช่เราเห็นแต่พอมีอวิชชาก็คือเข้าใจผิด ผิดอย่างจังๆเลยอ่ะผิดจนชนิดที่ว่าถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามาบอกอ่ะ ไม่มีทางที่จะเข้าใจได้เลยว่าการเห็นเนี่ยไม่ใช่เราเห็น เพราะฉะนั้นจะต้องยึดถือ นะยึดถือการเห็นตั้งแต่ชาติแรกที่เกิดมาเป็นต้นไป หลงยึดถือเข้าใจผิดตลอดเลยว่าที่เราเกิดมาทุกชาติทุกชาติเนี่ยเข้าใจผิดตลอดเลยว่าเราเห็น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 นะ แต่ทีเนี้ยเกิดมาชาติเนี้ยเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าจะเรียกว่าโชคดีก็ไม่รู้นะเป็นภาษาสมมุตินะ โชคดีมากที่ได้เกิดมาในยุคที่มีคำสอนของพระพุทธเจ้านะยังมีผู้สอนยังมีผู้บอก ก็ฟังเข้าไว้ แล้วก็พิจารณาตามนะแล้วก็จะเกิดปัญญาเข้าใจได้ เข้าใจในระดับ ปัญญาจากการฟัง แล้วก็เมื่อใคร่ครวญแล้วใคร่ครวญแล้วก็เริ่มเห็นจริงเห็นจังขึ้นมาว่าเนาะ ไอ้สิ่งถูกเห็นเนี่ยมัน ก็มีของมันอย่างนั้นอยู่อย่างอยู่แล้วนะพื้นกระดานหลังคามันก็มีของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วการเห็น มันก็เห็นเป็นครั้งเป็นครั้งเป็นช่วงเป็นขณะเนาะ บางครั้งเนี่ย สิ่งที่ถูกเห็นเนี่ยว่าไปแล้วนะ มันก็มีอยู่ตลอดแหละอย่างศาลาเนี่ย ต้นเสาก็ดีหลอดไฟก็ดีเนี่ยมันมีมาก่อนเห็นแล้วคือมันมีอยู่แต่ไม่เห็น ตรงเนี้ยก็เหมือนกับว่าที่จะทำให้เกิดปัญญาได้ว่าสิ่งถูกเห็นกับเห็นเนี่ยมันคนละสิ่งกัน ตรงนี้ต้องแยกให้เป็นแหละตรงนี้การแยกเนี่ยก็คือปัญญาแหละมีปัญญาที่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่า สิ่งถูกเห็นกับเห็นเนี่ยมันเป็นสภาพธรรมะคนละอย่างกัน ใช่ไหม ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยไงเนี่ยเห็นอยู่เนี่ยเห็นอยู่ แต่ตอนที่หลวงพ่อไม่พูดมันก็ไม่เห็นก็ได้ทั้งที่สิ่งพวกนี้มันพร้อมที่จะมีให้เห็นอยู่แล้ว แค่นี้ก็จะสามารถที่จะเข้าใจได้เลยว่าสิ่งถูกเห็นกับเห็นเนี่ยเป็นสภาพธรรมะคนละอย่าง นะ ทีนี้จุดมันพลาดเนี่ยทำไมมันพลาดในการเห็น พลาดหมายความว่าเวลาเห็นอะไรมันจะเข้าใจไปว่าเราเป็นคนเห็น จุดเนี้ยมันมีจุดนิดเดียวที่จะพลิกให้เกิดการเข้าใจถูก โยมลองพิจารณาตามนะมองไปข้างหน้ามองจริงๆ ถ้าไม่มองตามที่หลวงพ่อแนะนำมันจะเข้าใจไม่ได้ ไม่ว่าแต่อยู่ด้านหลังหลวงพ่อหรือจะอยู่ด้านหน้าหลวงพ่อ เห็นแล้วยัง ไหนลองตอบที่คนที่อยู่ด้านหน้าเห็นแล้วยัง ตอบให้สัญญาณพยักหน้ากันนะเห็นยัง เห็นนะ หลวงพ่อก็ใช้คำว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งถูกเห็น แต่มันก็มีการเห็น แต่เนื่องจากว่าเป็นความหลงผิดเข้าใจผิดที่ติดมาตั้งแต่ชาติแรก เข้าใจผิดว่าเราเป็นคนเห็นจริงๆแม้กระทั่งตอนนี้ยังแยกไม่ได้เลยว่า ใครเห็นกันหมายว่ายังเข้าใจไม่ได้ว่าการเห็นเนี่ยไม่ใช่เราเห็น ยังเป็นเราเห็นอยู่ทั้งที่บอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นสภาพธรรมะที่มีการเห็นจริงๆแต่ไม่ใช่เราเห็น แต่ญาติโยมทั้งหลายหรือรวมถึงใครก็ตามก็ยังเข้าใจอยู่ว่าก็เรานี่แหละเป็นคนเห็นเราเป็นคนเห็นยันอยู่เนี่ยหัวชนฝาเลย จะบอกว่าไม่ใช่เราเห็นได้ยังไงในเมื่อ เราเป็นคนเห็น วิธี ปฏิบัติเพื่อให้มันถูกต้องเข้าใจถูกต้องง่ายนิดเดียวก็ให้เห็นตัวเราเสีย ให้เห็นตัวเราว่าเราเนี่ยแหละเป็นคนเห็น เพราะขณะเนี้ยที่เห็นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเห็นแต่สิ่งนี้สิ่งเดียว แต่ไม่รู้จักผู้เห็น ย้อนกลับมานิดเดียวว่าใครเป็นผู้เห็นก็จะเข้าใจได้ว่าเรานี่แหละเป็นผู้เห็น พอรู้ว่าเราเป็นผู้เห็นปั๊บตัวเราเนี่ยก็จะเป็นสิ่งถูกเห็นขึ้นมาในฉับพลันขณะนั้นเลย โยมลองดูดิสมมติว่าโยมบอกว่าเราเป็นคนเห็นนี่แหละเราเป็นคนเห็น หลวงพ่อก็แนะนำบอกว่าก็ ให้เห็นเราสิ เราที่เป็นผู้เห็นน่ะ แยกได้นี่ว่าสิ่งถูกเห็นมันอยู่ตรงนี้ แต่เราผู้เห็นน่ะมันนั่งอยู่ตรงนู่น ก็นั่งอยู่ตรงที่นั่งนั่นแหละ แล้วก็พอรู้ตัวรู้สึกตัวว่าเราเป็นผู้เห็นตรงเนี้ยตัวเราก็จะเป็นสิ่งถูกเห็น พอตัวเราเป็นสิ่งถูกเห็นปั๊บมันจะเกิดปัญญาเข้าใจขึ้นมาในฉับพลันเลยว่าเฮ้ย การเห็นไม่ใช่เรา 100% เพราะว่า เห็นน่ะมันสามารถเห็นเราได้เรานั่งอยู่มันก็เห็นเราได้ เรากำลังนั่งนิ่งๆเรากำลังเคลื่อนไหวตัวเอ้ยมันก็เห็นเราได้ จึงรู้เลยว่าไอ้ตัวเราเนี่ยที่เคยเข้าใจผิดว่าไอ้ตัวเราเป็นผู้เห็นเนี่ย บัดเนี้ยมันเป็นสิ่งถูกเห็นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเกิดเข้าใจจริงๆเลยว่ามันมีธรรมชาติเห็นแน่นอน ถ้าไม่มีธรรมชาติเห็นแล้วจะเห็นตัวเราได้ไงว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราเดินอยู่ตรงนี้เรานอนอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม นี่แหละตรงนี้พลิกนิดเดียวเท่านั้นเองคือให้รู้สึกตัวให้รู้เรา พอรู้เราก็จะแจ่มแจ้งในเรื่องของสักแต่เห็นขึ้นมาว่า เนาะไม่ว่าจะสิ่งที่อยู่นอกตัวเรา นะไอ้นั่นก็เป็นสิ่งที่ถูกเห็นก็ แล้วก็มีการเห็นมันก็สักแต่เห็นอยู่แล้ว พอมารู้ตัวเรามาเห็นตัวเราเอ้ามันก็สักแต่เห็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าสักแต่เห็นเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้ฝึกด้วยการใช้กำลังเพื่อไปสะกดจิต ว่าไม่ให้คิดไม่ให้เป็นนั่นเป็นนี่ขอให้สักแต่เห็นอย่างเดียวแล้วก็พยายามควบคุมกำกับเอาไว้ให้สักแต่เห็นอย่างเดียวอันนี้เป็นหนทางที่ผิด หนทางที่ถูกคือมีปัญญา มีปัญญาอย่างเดียวเท่านั้นว่า สภาพธรรมะที่เห็นเนี่ยมีอยู่จริง แล้วสภาพธรรมะที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เรา เพราะเขาสามารถเห็นตัวเองได้เห็นเรียกว่าเห็นเราได้ แต่ธรรมชาติที่เห็นเนี่ยมันพ้นไปจากความเป็นตัวเราไปแล้ว ตรงนี้แหละจึงเป็นเรียกว่าสักแต่เห็น ไม่ต้องใช้กำลังจริงๆไม่ต้องใช้กำลังพอรู้ตัวเราแค่นั้นแหละจะเข้าใจคำว่าสักแต่เห็นขึ้นมาทันทีเลยนะพอเห็นตัวเราหรือว่ารู้ตัวเราเนี่ยตรงเนี้ยสักแต่เห็นก็จะปรากฏขึ้นให้ชัดแจ้งเข้าใจจริงๆว่า โอ้ธรรมชาติเห็นนี่นะ มันไม่เป็นอะไรทั้งนั้นธรรมชาติเห็นนี่ไม่เป็นไฟฉายนี่ธรรมชาติเห็นไม่ได้เป็นต้นเสาธรรมชาติเห็นไม่เป็นหลอดไฟ ธรรมชาติเห็นไม่เป็นหลังคาธรรมชาติเห็นไม่เป็นพื้นธรรมชาติเห็นไม่เป็นความว่างที่ถูกเห็น แล้วก็ธรรมชาติเห็นก็ไม่ได้เป็นตัวเรา แค่นี้แหละเนี่ยก็คือสักแต่เห็น ลองไปพิจารณาดู ตรงนี้มันเป็นเรื่องปัญญาผู้มีปัญญาฟังเข้าใจแบบนี้ฟังแบบนี้สามารถเข้าใจทะลุทะลวงเลยว่านี่แหละเรียกว่าสักแต่เห็น แต่ถ้าไม่เข้าใจมันก็ต้อง ไปซ้อมก็ได้ไปฝึกซ้อมตามตัวอย่างที่หลวงพ่อทำแบบเนี้ยหรืออาจจะเป็นเทคนิคของตัวเองก็ได้ ไปหัดซ้อมนะหลวงพ่อชอบพูดมากเลยไปหัดซ้อมกับหมาก็ได้ หมามันอยู่ข้างหน้า หมาเป็นสิ่งถูกเห็น 100% หมาเป็นสิ่งถูกเห็น แต่เดิมเข้าใจว่าเราเป็นคนเห็น แต่ถ้าย้อนกลับมาก็คือเรียกว่ารู้ตัวรู้สึกตัวก็จะพบว่าตัวเราเนี่ยที่เป็นผู้เห็นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งถูกเห็นเหมือนกันเหมือนกับหมาเลยโยม ตัวเราเป็นสิ่งถูกเห็นเหมือนกับหมาเป๊ะเลย ตรงเนี้ยมันก็ทำให้แจ่มแจ้งเลยว่าเอ้ยหมาก็เป็นสิ่งถูกเห็น ไอ้ตัวเราผู้เห็นหมามันก็เป็นสิ่งถูกเห็นตรงนี้แหละมันจะมีเห็น มีสภาพธรรมะที่เรียกว่าเห็น เห็นหมาก็เป็นสภาพธรรมะ เห็นตัวเราที่เป็นผู้เห็นหมาเนี่ยก็ เห็นเนี่ยก็เป็นสภาพธรรมะซึ่งไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา เมื่อการเห็นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราตรงนี้แหละในสูตรพระพายะท่านบอกว่าขณะใดก็ตามเมื่อเห็นสักแต่เห็นเนี่ยตัวเธอก็จะไม่มี ไม่มีตอนไหนไม่มีในโลกนี้ แปลว่าอะไรอันนี้ตามความเข้าใจส่วนตัวหลวงพ่อนะในโลกนี้ก็คือปัจจุบันเนี้ยปัจจุบันที่อยู่ใน โลกเนี้ยขณะเนี้ยอันเนี้ยก็ไม่มีตัวเรา อนาคตก็คือโลกข้างหน้า ก็ไม่มีตัวเราแล้วระหว่างโลกก็คือระหว่างปัจจุบันกับอนาคตเนี่ยที่มันอยู่กลางๆเนี่ยแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ก็ไม่มีตัวเราเมื่อไม่มีเราแค่นี้แหละที่สุดแห่งทุกข์ ก็เอวัง พูดเรื่องเดียวพอแค่นี้สั้นๆแล้วก็ไปฝึกให้ชำนาญ ก็คือรู้สึกตัว คราวใดรู้สึกตัวเมื่อไหร่นี่แหละขณะนั้นแหละ ภาวะการรู้การเห็นก็จะปรากฏขึ้น นะ แต่ถ้าลืมตัวเมื่อไหร่ไม่มีวันที่จะรู้คือถ้าลืมตัวก็คือไม่รู้ตัวเมื่อไม่รู้ตัวสภาพธรรมะเรื่องเห็นตัวเองก็จะไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นรู้ตัวรู้ตัวรู้ตัวรู้สึกตัวรู้ตัว รู้ตัวตอนไหนสภาพเห็นก็เกิดขึ้นสภาพรู้เกิดขึ้น นี่แหละเพราะฉะนั้นง่ายๆเพียงแต่รู้ตัวเองอย่ารู้แต่ อันนี้อย่ารู้แต่อย่างนี้พอหลวงพ่อยกอันนี้มาอย่าเห็นแต่อันนี้อย่ารู้แต่อันนี้ต้องมีสติสัมปชัญญะ กลับไปรู้ตัวด้วย พอรู้ตัวก็ชัดเจนก็จะสักแต่รู้แล้วสักแต่เห็นแล้ว สักแต่เห็นตัวสักแต่รู้ตัว แต่ตัวก็ไม่ใช่ตัวเรา เห็นหรือว่ารู้ก็ไม่ใช่ตัวเราเมื่อไม่มีเราทั้งสิ่งถูกรู้และทั้งรู้ ตรงนี้แหละก็คือที่สุดแห่งทุกข์คือ ไม่มีเราตั้งแต่ปัจจุบันชาตินี้เป็นต้นไป ก็ขออนุโมทนาสาธุ เตรียมตัวกลับ